แล้วช็อตนี้คือได้400 วันเป็นปีเลยนะ
40
โอเค
ลองมาเล่นกัน
เมื่อกี้สงสัยว่าเครื่อง Verve มันจะใช้ CO2
CO2 ได้ไหมเดี๋ยวเรามาลอง test กันพี่ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
แล้วรสชาติมันจะดีขึ้นไหม
ใช่แต่มันไม่มีเกรดผมใช้ความรู้สึกในการสกัดแล้วกันพี่
ใช่ครับ เอาไปแล้วเหรอเปิดแล้วเหรอ
ครับผม
เอาความรู้สึกกันเลยเหรอ
ใช้ความรู้สึกของคำในการสกัด
นี่น่าจะอยู่กี่บาร์
ตอนนี้น่าจะอยู่สัก4 บาร์ได้ครับพี่
มาจากอะไรชิมกาแฟ
รอพีสัก10 วิเดี๋ยวเราแลมต่อเลย
นี่คือการหมุนปรับนะครับ เฮ้ยเราก็ดูบาร์ที่ออกมาตรงนี้ได้ป่ะเนี่ยมันอยู่ประมาณ9 บาร์10 บาร์ป่ะ
มันเซตไว้แล้วครับพี่
เฮ้ยสวยงามอ่ะ จริงสวยจริง สวยงามอ่ะเราจะออกมา40นะ
ใช่ครับพี่40ครับ40จบที่34 วิครับผม
34 วิโอ้โหเห็นไหม ตอนผมทำตัวไอ้ปั๊มลมอ่ะมันจบอยู่ที่40 วิ เดี๋ยวลองมาชิมช็อตกัน
แล้วเรามาชิมช็อตกันดูพี่ ยิ่งกว่าแข่งอีก
พี่นิติก็ยืนลุ้นนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง <laughs> อันนี้ขอลองใช้แบบของแบบพี่นิตินะ ใส่น้ำเย็นไปเดี๋ยวใส่น้ำแข็งสัก
2 ก้อนนะครับผม
ใช่ครับ เชิญชิมครับผม รสชาติเป็นไงเหมือนเดิมไหม จะเหมือนเดิมไหมลองชิมดูสิ เป็นไงบ้าง จำรสชาติเดิมได้ไหม
อร่อยครับ fruity มาความหวานมา
รสชาติเดิมยังคงอยู่ไหม
อยู่ครับ อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เหมือนตัวโฟไหมที่เราชิมกัน
ตัวไหน
มันใช้ตัวคือตัวนี้ตัว Verve
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นใช้ตัว CO2
ผมว่าเอกลักษณ์ของ Verve มันยังอยู่นะ
ยังเป็น fruity อยู่
ใช่
ยังเป็น fruity อยู่เนาะ อ๋อ อร่อยนะ เป็นไงครับ
ตัวนี้กลับมาเหมือนกับตัวแรก
ใช่ครับพี่
เลย aftertaste ที่ sweet ครับ
ก็รู้สึกว่าดื่มง่ายนะ
ดื่มง่าย
ครับ body กำลังพอดีเลยสำหรับผมมองว่าอร่อย
อร่อยอร่อย
แก้วก่อนนั้นยังไม่ได้ชิมเลยแต่แก้วนี้
อร่อย
ร่อยอร่อย
นี่คือเป็น พี่ลูกค้าประจำร้านผมนะครับชิมทุกวันนะเราชิมทุกวันเลยเป็นไงบ้างตัวนี้
เอา
อ่าอันดับแรกสดชื่นนะฮะ
สดชื่น
ที่ซื้อไปตัวนี้ยังไม่ได้ทำเลย ครับผม
เอาอีกไหมไปช็อตไหม ได้เลยครับ
เป็นไงบ้างพลอยCO2 ครับ
ผมว่าก็ยังเป็นนั่นเหมือนเดิม
body มาแน่นขึ้น
รสชาติยัง คล้ายเดิม
ก็คือว่าไม่ได้แตกต่าง
ดื่มง่าย เหมือนเดิมยังคงแบบ เรียก fruity มีความเป็น fruity สว่าง มีแล้ว
เพิ่มอีกตัวนึง
เอาเหรอ
เพิ่มไม่ได้ยิน
สว่าง after taste ดีฉ่ำฮะเฮ้ยดีขึ้น เฮ้ยต้องมีแล้วล่ะ เอาตัวนี้ก่อนเลยดีไหม
ขายต่อพี่ขายต่อ
ตัวนี้ทั้งชุดเท่าไหร่พี่
เฉพาะชุด regulator แล้วก็รวมสายข้อต่อทั้งหมดให้ใช้กับเครื่องชงทุกคนได้นะฮะอยู่ที่ราคา
ครับ
2,000 บาท
2,000 บาท
ไม่รวมถังนะ ถังก็แล้วแต่ว่า จะเอาขนาดไหนนะครับผมข้อเริ่มต้นคือแนะนำเป็นถังอลูมิเนียมเนาะตั้งแต่มีตั้งแต่ราคา1,000
อ๋อ
กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะครับตามความจุ นะครับผม
โอเค
ราคาไม่แรงนะถือว่าราคาแบบ ทั้งรวมทั้งถังด้วย 3,000 กว่าบาทนี่คือว่าเล่นได้นะครับผม
3,000 กว่าบาทโอเค
3,000 กว่าบาทใช้กันยาวๆ
เล่นได้ เดี๋ยวพี่ Niti บอกว่าอันนี้ มันจุได้กี่ลิตรนะเห็นบอกใช้ได้ตั้ง400ช็อตปะ
ประมาณ400ช็อต
2 ลิตรครับ
กี่ลิตรนะพี่
2 ลิตรเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ400ช็อต
400ช็อต
แล้วแต่แรงบาร์แล้วแต่โปรไฟล์ที่เราเล่นด้วย
อ๋อ
นะครับ ครับผม
นี่คือถ้ากินวันละช็อตนี่คือได้400วันเป็นปีเลยนะ
ได้ตีเลยครับ
เป็นปีเลยนะโอ้แจ๋วมาก ฟิล์มครับเป็นไง feeling ใช้ VERB เมื่อกี้
สนุกดีครับผม ได้ลองแล้วเมื่อกี้สกัดตามความรู้สึกเลยพี่
เป็นไง ซื้อเพิ่มไหมเอาไปใช้ด้วยกัน
ซื้อเพิ่มเลยเลยพี่ <laughs> อันนี้ก็ 3-4 ตัวแล้วนะ
<laughs> ก็เดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันว่าดีขึ้นนะใช้ตัว CO2 ครับมันออกมาแบบ compact มากขึ้น เดี๋ยวต้องโดนละ <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย เป็นคลิปสั้นๆ พี่ติชิมแล้วเป็นไง